วิธีโปรโมทเพจด้วยคลิปวิดีโอจากมือถือนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้เครดิต ผู้ชายท่านหนึ่งนะคะ ที่เคยเข้าเรียนในยิงแอดเนาะแล้วก็ปุ้ยเนี่ยไม่ทราบมาก่อนว่าทำได้ แล้วเขาเนี่ยก็ทักมานะคะ บอกว่ามันทำได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ปุ้ยเนี่ยมีความรู้ใหม่ เมื่อปุ้ยมีความรู้ใหม่ ปุ้ยก็อยากแบ่งปันทุกๆคนนะคะ โดยให้เครดิต ผู้ชายท่านนี้นะคะ ซึ่งเคยได้เรียนในคอร์สยิงแอดมือถือ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับความรู้นี้นะคะ ขั้นตอนแรกหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าการมีเพจเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีตัวยิงแอดตัวจัดการเป็นตัวธงสีส้มนะคะ ความจริงแล้วเครื่องมือที่ใช้ประกอบในการยิงแอดก็จะมีตัวนี้นะคะนั่นคือแอปโฆษณาตัวนี้ ของ Android ปุ้ยไม่แน่ใจเนาะเอ้ยของ iPhone ปุ้ยไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นของ Android นะคะ ประมาณนั้นเนาะก็เราก็เข้ามาที่โฆษณานะคะ แล้ว อันนี้มันจะผูกโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเรามีเพจเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าแบบด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชื่อเพจต่างๆนะคะ ของเราถ้าไม่มีให้ดูให้แน่ใจว่า Facebook ที่เราเข้าเนี่ยมี Facebook เดียวหรือเปล่า ถ้ามีหลาย Facebook มันจะไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเราเข้าเฟซผิดที่ไม่ได้ผูกกับเพจจะไม่มีเนาะ เสร็จแล้วปุ๊บก็มาที่3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาสร้างแคมเปญค่ะ กดสร้างแคมเปญเราทำในมือถือได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ด้านบนเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าเรานะคะ เป็นเจ้าของเพจไหน เราอยากจะยิงเพจไหน เราก็สามารถเลือกได้ ถ้ามีเพจเดียวก็เลือกไปเลย แต่ถ้ามีหลายเพจเราก็มากดสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรายชื่อเพจให้เราเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวปุ้ยเอาเพจนี้ละกันที่ปุ้ยขายของอยู่เนาะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาที่การถูกใจเพจตรงนี้นะคะ บางมือถือก็จะมีมากกว่านี้นะคะ แต่ในมือถือปุ้ยมีแค่ 1 2 3 4 5 6 7 รายการเท่านั้นนะคะ เราก็มาที่การกดถูกใจเพจตรงนี้นะคะ เราก็กดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ตอนแรกมันก็เป็นรูปภาพปุ้ยก็เข้าใจว่าโอ้ยมันคงจะโปรโมทได้แค่รูปภาพอย่างเดียวแต่ความจริงไม่ใช่นะคะ เรามาที่ตรงนี้ค่ะ ตรงด้านล่างเนี่ยนะคะ รูปแบบรูปภาพเดี่ยวเรากดสามเหลี่ยมขึ้นไปเห็นไหมคะ มันก็จะมีให้เลือกรูปภาพเดี่ยววิดีโอเดี่ยวนะคะปุ้ยก็เพิ่งรู้ตรงนี้แหละนะคะ ทีนี้ก็ดีใจเลยนะคะ สามารถใช้เป็นวิดีโอได้ นะคะ วิดีโอตาม ตามที่เขาเขียนในคอมพิวเตอร์นะเขาบอกว่า ให้ใช้ความยาวแค่ 15 วินาทีนะคะ แต่ ผู้ชายที่แนะนำให้ปุ้ยฟังเนี่ยเขาบอกว่าได้มากกว่านั้นครับ ได้ประมาณ 1 นาที อันนี้ปุ้ยไม่แน่ใจ แล้วแต่ว่าเราจะสื่อความหมายไปขนาดไหนนะคะสำหรับปุ้ยเนี่ย ปุ้ยก็ไม่เอาเกิน 1 นาทีแล้วกันเนาะ เราก็อาจจะเอาประมาณ 1.33 เอาน้องคนนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาคนนี้ แล้วแต่นะคะเอาลองเลือกดูนะคะ ปุ้ยเอาอันนี้ละกัน เนาะมันก็จะขึ้นมาให้ โอเคนะคะ แล้วปุ้ยก็กดถัดไปเนาะเมื่อปุ้ยเลือกเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะบอกว่าข้อความของคุณไม่สามารถประกอบด้วยเครื่องหมายวรรคตอน หมายความว่าข้อความหลักปุ้ยเนี่ยมันมีนะคะ ปุ้ยก็จะขยับเห็นไหมคะคำเตือนมันก็จะหายไปเนาะ ข้อความหลักก็คือด้านบน เนี่ยค่ะ มันก็จะมีตัวอย่างโฆษณาให้เรา นะคะ รอสักครู่หนึ่งเนาะ นะคะ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ติ๊บแก้ปากดำโคราช คือบางทีชื่อเพจเนี่ยเราอาจจะปรับก็ได้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นชื่อเพจเนาะ นะคะ แล้วก็ ตรงหัวชื่อเพจเนี่ยไม่น่าจะปรับได้เนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ เนี่ยลิปแก้ปากดำอมชมพูบายปุ้ยโคราชเนี่ย มันน่าจะมีให้เลย แต่ที่ปรับได้เนี่ยก็คือข้อความหลักเนาะ ข้อความหลักตรงนี้ ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็ มาแนะนำวิธีการยิงแอดด้วยมือถือนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะแก้ตรงตำแหน่งจัดวางตรงนี้ก็สามารถทำได้นะคะเรามากำหนดเองได้นะคะ ตรงนี้นะคะว่าเราจะให้โชว์ที่ไหน โชว์ในมือถือหรือเดสก์ท็อปนะคะ ถ้ามือถือก็ เลือกมือถือ ถ้าเดสก์ท็อปเอาออกก็ไม่ต้องเอานะคะ เป็นมือถืออย่างเดียวเนาะ ทีนี้มันก็จะมีแพลตฟอร์มเป็น Facebook Instagram Audience Network Messenger นะคะ เราจะเอาไม่เอาก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วปุ้ยเนี่ยก็อยากจะให้โฟกัสที่ New Feed อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าปุ้ยต้องการที่จะขยายฐานลูกค้าใหม่เนาะ การโปรโมทเพจไม่ได้ขายของนะคะ การโปรโมทเพจเป็นการทำให้คนรู้จักมากขึ้น ดังนั้นวิธีการที่ทำให้รู้จักคนมากขึ้นเนี่ย ก็คือการที่เราแบบถ้ามีเงินน้อยไม่ได้มีเงินวันละพันสองพันเนี่ย ปุ้ยก็จะโฟกัสยิงไปที่ตำแหน่งเดียวนะคะ เพื่อวัดผลว่าคนเข้ามากน้อยแค่ไหน คุ้มกับเงินไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาหลายอันมันก็ค้ากันไปนะคะ บางทีเอาทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ เพื่อวัดผลว่า ตำแหน่งไหนที่คนเข้าถึงเยอะแล้วเราค่อยไปปรับโฆษณาในครั้งหน้าก็ได้นะคะแล้วแต่สำหรับปุ้ยก็จะลองเป็นทีละตำแหน่งไปทีละแพลตฟอร์มไปประมาณนี้นะคะแล้วเราก็กดถูกใจเนาะ จากนั้นเราก็กดไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เขาก็ให้มาตั้งกลุ่มเป้าหมายเราก็สามารถตั้งกลุ่มเป้าหมายจะสร้างใหม่ก็ได้หรือว่าจะเอาที่มีอยู่ก็ได้แล้วก็กดถัดไปนะคะอันนี้เขาก็ให้ระบุเรื่องเงินประมาณนั้นนะคะถ้ากำหนดอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะ ในเรื่องของเงินเนี่ยดูดีๆนะคะว่าต่อวันหรือว่าตลอดอายุการใช้งานต่อ ปกติปุ้ยก็จะเอา ต่อวันสักประมาณ 2-3 วันประมาณนี้แหละช่วงไหนมีกำไรได้เยอะก็จะเอามายิงเยอะช่วงไหนกำไรไม่มีก็วัน2วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ส่วนใหญ่ปุ้ยก็จะเอาต่อวันบางคนเอาตลอดการใช้งานก็ได้นะคะวันละ50วันละ60อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเนาะแล้วก็ เพราะว่าการซื้อคนเข้าเพจเนี่ยที่เป็นคนจริงๆเนี่ยปุ้ยถือว่ามันคุ้มเนาะราคาแค่เนี้ยราคาแบบในราคาไม่ถึง100 บาทเนี่ยเพราะคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถควักจ่ายได้หลายรอบเนาะถ้าเขาชอบเพจเราอะไรประมาณเนี้ยแต่ส่วนใหญ่ปุ้ยจะทำเพจที่เป็นประโยชน์นะคะคือคอนเทนต์ในเพจเนี่ยก็จะไม่ได้พูดถึงการขายของอย่างเดียวก็จะพูดในเรื่องราวของกลุ่มลูกค้าของเขาด้วยนะคะเพื่อเอื้อประโยชน์ให้เขาด้วยนะคะไม่ใช่เราเป็นฝ่ายเอาอย่างเดียวเนาะ ทีนี้ก็ลงโฆษณาต่อเนื่องหรือว่าเริ่มเลยนะคะเริ่มในภายหลังแล้วแต่เราจะตั้งก็ได้ในภายหลังเขาก็จะบอกว่าให้เริ่มตั้งแต่ตอนไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยได้หมด นะคะแล้วเราก็กดถูกตรงนี้ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะตาม request ที่หลายๆคนขอมานะคะแล้วในคราวถัดไปพวกก็จะอาจจะทำคลิปที่ สร้างปกวิดีโอใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้นะคะประมาณนั้นเนาะยังไงแล้วก็ขอฝากไว้นะคะขอบคุณค่ะถ้า ใครนะคะได้ดูคลิปนี้จนจบแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์ตอบได้ว่าจะเลือก โฆษณาถูกใจเพจเนี่ย ให้ ช่วยตอบปุ้ยหน่อยแล้วกันเนาะว่าจะให้โฆษณาถูกใจเพจของเพื่อนๆเนี่ย โชว์แสดงที่ ใน ฟีดข่าว Facebook หรือ Story IGD นะคะให้เลือกนะคะระหว่างให้โฆษณาโชว์ที่ฟีดข่าว Facebook หรือ Story IGD ยังไงก็ฝากตอบใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ